บุคคลที่ควรคบ และบุคคลที่ไม่ควรคบ เป็นอย่างไร ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก สามจำพวกอะไรบ้างคือ บุคคลที่ไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าไปนั่งใกล้มีอยู่ บุคคลที่ควรเสพควรคบควรเข้าไปนั่งใกล้ มีอยู่ และบุคคลที่จะต้องสักการะเคารพ แล้วจึงเสพ คบหาเข้าไปนั่งใกล้มีอยู่ มีสามแบบ ไม่ควรคบ ควรคบ สักการะให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยคบ รายละเอียดเป็นอย่างนี้ พระศาสดาตรัสว่า ก็บุคคลที่ไม่ควรคบไม่ควรเสพไม่ควรเข้าไปนั่งใกล้เป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นคนต่ำทรามกว่าตน โดยศีลสมาธิและปัญญา บุคคลเห็นปานนี้ไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าไปนั่งใกล้ นอกจากจะเอ็นดูอนุเคราะห์กัน จะเห็นว่าคนที่ศีลสมาธิปัญญาแย่กว่าเรา พระศาสดาไม่ให้ไปคบ นะไม่ให้เข้าไปนั่งใกล้ แต่อนุเคราะห์กันได้ ต่อมา ก็บุคคลที่ควรเสพควรคบควรเข้าไปนั่งใกล้เป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีความเสมอกันกับตนโดยศีลสมาธิและปัญญา บุคคลเห็นปานนี้ควรเสพควรคบ ควรเข้าไปนั่งใกล้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะการสนทนาปรารภศีล จักมีแก่พวกเราซึ่งเป็นคนที่มีความเสมอกันโดยศีลด้วย การสนทนาของเรานั้นจักเป็นถ้อยคำที่ดำเนินไปได้ด้วย และจักเป็นความสำราญของพวกเราด้วย การสนทนาปรารภสมาธิ จักมีแก่พวกเรา ซึ่งเป็นคนที่มีความเสมอกันโดยสมาธิ การสนทนาของพวกเรานั้นจักเป็นถ้อยคำที่ดำเนินไปได้ด้วย และจักเป็นความสำราญของพวกเราด้วย การสนทนาปรารภปัญญา จักมีแก่พวกเรา ซึ่งเป็นคน ที่มีความเสมอกันโดยปัญญา การสนทนาของพวกเรานั้นจักเป็นถ้อยคำที่ดำเนินไปได้ด้วย และจักเป็นความสำราญของพวกเราด้วย ดังนั้น บุคคลเห็นปานนี้จึงควรเสพควรคบ ควรเข้าไปนั่งใกล้ ควรเสพควรคบควรเข้าไปนั่งใกล้ก็คือมีศีลสมาธิและปัญญาเสมอกัน จะทำให้เวลาเราไปพูดคุยในเรื่องนี้ ก็เป็นความสำราญของเรา และก็คุยกันได้คุยกันรู้เรื่อง อันสุดท้าย ก็บุคคลที่จะต้องสักการะเคารพ แล้วจึงเสพคบหาเข้าไปนั่งใกล้เป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ที่ยิ่งกว่าตนโดยศีลสมาธิและปัญญา บุคคลเห็นปานนี้ จักต้องสักการะเคารพ แล้วจึงเสพคบหาเข้าไปนั่งใกล้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะอาการเช่นนี้จะบำเพ็ญศีลขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์ หรือจักอนุเคราะห์ศีลขันธ์ที่บริบูรณ์อยู่ด้วยปัญญาในที่นั้นๆ จักบำเพ็ญสมาธิขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์ หรือจักอนุเคราะห์สมาธิขันธ์ที่บริบูรณ์อยู่ด้วยปัญญาในที่นั้นๆ จักบำเพ็ญปัญญาขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์ หรือจักอนุเคราะห์ปัญญาขันธ์ที่บริบูรณ์อยู่ด้วยปัญญาในที่นั้นๆ ดังนั้นบุคคลเห็นปานนี้จึงควรสักการะเคารพ แล้วจึงเสพคบหาเข้าไปนั่งใกล้ การที่คบคนที่ยิ่งกว่าเราในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา ก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่า ถ้าศีลสมาธิปัญญาของเราที่ยังไม่บริบูรณ์ก็จะได้ บริบูรณ์ขึ้น หรือถ้ามันบริบูรณ์อยู่แล้วมันก็จะ อนุเคราะห์สิ่งที่บริบูรณ์อยู่นั้นให้บริบูรณ์ต่อไป ทีนี้ในช่วงท้ายของพระสูตรน่าสนใจอย่างนี้ว่า บุรุษคบคนเลวย่อมเลวลง คบคนที่เสมอกันย่อมไม่เสื่อมในกาลไหนๆ คบคนที่สูงกว่าย่อมพลันเด่นขึ้น ดังนั้น จึงควรคบคนที่สูงกว่าตนดังนี้ เราอยู่กับคนเลวเราก็จะเลวลง แต่ถ้าเราอยู่กับคนที่เสมอกันเราก็ไม่เสื่อม แต่ถ้าเรา อยู่กับคนที่สูงกว่าเราก็จะพยายามถีบตัวเองให้สูงขึ้น ก็เหมือนตอน สมัย อยู่มัธยมก็รู้จัก เด็กคนหนึ่ง กลุ่มเพื่อนเขาเสพยาบ้า ตัวเขาเองก็ต้องเสพ ถามว่าเอ๊ะทำไมด้วยความที่ก็รู้อยู่ว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่ดี เขาก็บอกมาว่า ก็กลุ่มเพื่อนของเขาเสพ เขาก็ต้องเสพด้วยเพื่อให้อยู่ในกลุ่มนี้ได้ พระสูตรนี้ก็เลยทำให้นึกถึงเรื่องราวตรงนั้น ว่าปกติเป็นคนที่ เรียบร้อยนะอยู่กระร่องกระรอย แต่ด้วยความที่กลุ่มเพื่อนเป็นอย่างนั้น ตัวเองก็ต้องต้องลดตัวไปเป็นแบบเพื่อน เพื่อจะได้อยู่กับเพื่อนได้ ก็จึง เหมือนกับพระสูตรที่ว่า คบคนเลวย่อมเลวลง ดังนั้นเราก็เลือกละกันเหมือนที่พระศาสดาตรัสว่าถ้าไม่ได้เพื่อนที่ มีปัญญา เป็นนักปราชญ์ ก็ให้เที่ยวไปคนเดียวดีกว่า ดังนั้นหาเพื่อนดีไม่ได้พระองค์ก็ให้อยู่คนเดียว พระสูตรนั้นพระองค์ว่าอย่างนี้ ถ้าหากไม่ได้สหายที่พาตัวรอด เป็นปราชญ์ ที่มีความเป็นอยู่ดีเป็นเพื่อนร่วมทางแล้ว ก็จงทำตัวให้เหมือนพระราชา ที่ละทิ้งแคว้นซึ่งพิชิตได้แล้วเที่ยวไปคนเดียว ดุจช้างมาตังคะเที่ยวไปในป่าตัวเดียวฉะนั้น การเที่ยวไปคนเดียวดีกว่า เพราะไม่มีความเป็นสหายกันได้กับคนพาล พึงเที่ยวไปคนเดียวและไม่ทำบาป เป็นคนมักน้อย ดุจช้างมาตังคะเป็นสัตว์มักน้อยเที่ยวไปในป่าฉะนั้น ก็ จะเห็นว่า หาเพื่อนดีไม่ได้ก็อยู่คนเดียวไปละกัน แต่อย่าไปทำตัว ลดคุณธรรมของเราลงเพื่อให้ ไปอยู่กับคนที่คุณธรรมด้อยกว่าเรา แต่สมมุติว่าถ้าเราเป็นผู้มีคุณธรรมสูงกว่า แล้วคนที่ มี คุณธรรมต่ำกว่าเขาอยากจะมาอยู่กับเรา หน้าที่เราก็คือ อย่างที่พระศาสดาตรัสว่า ให้เอ็นดูอนุเคราะห์กันได้ เพราะเผื่อเขาจะสามารถพัฒนาตัวเอง ทำศีลสมาธิปัญญาให้ขึ้นมาเสมอกับเราได้